เลยแนะนำเลย
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์เนาะสายวันนี้ที่เราจะทำการเข้าสายนะคะ ก็เป็นสายเรียกว่าสายอะไร เรียกว่าสายอะไรเอ่ย
สาย PV
สาย PV นะคะอันนี้ก็สังเกตได้ว่านะคะก็จะมีข้อมูลของสายอยู่อ่ะเดี๋ยวแจกสายก่อนดีกว่านะคะ
คู่ละ
คู่ละหนึ่งเส้นนะคะคู่ละหนึ่งเส้นค่ะหยิบไปแล้วก็แจกเพื่อนด้วยคู่ละหนึ่งเส้นจับคู่เลย
คุณจะถอดอีกตรงนี้
จับคู่เลย
บีบแล้วค่อยดึงออก ตรงนี้ถอดได้เลยอ๋อโอเค
แล้วก็จะมีหัวแจ็คนะคะที่ชื่อว่า MC อะไรคะ MC4 ก็จะมีเป็น หัวตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนั่นเองนะคะ
พอเราจับเป็นคู่นี้แล้ว
อันนี้ก็จะเป็น
โอ้ยเบาๆเบาๆเดี๋ยวแตก
ครีมเข้าหัวนะคะครีมเข้าหัว อาจจะมีแบบ 2.5 มีหน่วยเป็นอะไรคะครู
มิลลิเมตร
มิลลิเมตรนะคะ 2.5 มิล 4.0 แล้วก็ 6.0 นะคะมิลลิเมตร นี่ก็จะเป็น ครีมเอาไว้ปอกสายนะคะ ก็จะมีตัวล็อกอยู่ด้านนี้ ใช้ไม่ใช่แบบพอเห็นมันล็อกอยู่พยายามง้างนะคะพัง ใช้ให้เป็นด้วย
ตัวอย่างนะ
เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตตัวอย่าง อันนี้จะเป็นไอตัวขันนะคะ มีสองด้านมี เดี๋ยวครูสาธิตให้ดู ให้คุณครูจิรายุสต่อเลยค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเอามาคืนก่อน นี่ยังไม่แจก แต่สายถือไว้ อันนี้ใครไปอีก
ยังค่ะ
อันนี้เป็น หัวเขาเรียกว่าหัวตัวผู้ นะครับ อันนี้หัวตัวเมีย ครับ มันก็จะเป็นมีเดือยอยู่ข้างใน มันจะมีโดน
อยู่นอกเฟรมกันหมด ชี้ไม่อยู่ในเฟรม
นะครับ มันก็จะมีอยู่สองขนาด ครับ มันจะมีอยู่สองขนาดนะ ตัวใหญ่ หัวใหญ่ หัวใหญ่เนี่ย นะครับ จะอยู่คู่กับ หัวตัวผู้ ส่วนหัวเล็ก จะอยู่คู่กับตัวเมีย ห้ามสลับกันถ้าสลับก็คือจะเข้าได้แค่ฝั่งเดียว แล้วอีกฝั่งหนึ่งจะดันเข้าไม่ได้ นะครับ ตัวนี้มันก็จะไป ถ้าเราเข้าหัวสายเสร็จมันก็จะเข้าไปอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วตัวเมีย มันก็จะเป็นเดือยตรงนี้เวลาใช้งานก็คือเอามาสวมกัน นะครับ เดี๋ยวสาธิต นะ ตัวผู้คู่กับ เดือยตัวใหญ่ นะครับ หัวตัวเมียคู่กับเดือยตัวเล็ก ถ้าเทียบกัน นะครับ ใครเข้าผิดทำไง
ก็หมดแล้วมันมีอุปกรณ์แล้วแค่คนละ1,000เท่านั้น
นะครับ ถ้าหัวเปล่าๆพวกเราอย่าเพิ่งดันนะพวกเราอย่าเพิ่งดันเข้าไป เล่นก็ แค่นี้ได้เนาะอย่าเพิ่งดันนะครับ อันนี้คุณภาพมันจะ พอใช้ได้นะแต่ละทำงานระบบจริงๆเราไม่แนะนำนะครับ อันนี้ก็คือหัวจริงๆที่เขาใช้ก็คือคู่ละ30 บาทนะ แต่เนี้ยมันคู่ละ8 บาท ราคามันก็ต่างกันเยอะ
เอาคู่หรือเมียนะคะ
อันนี้คู่
เอาต้องคู่กับ
คู่กับตัวใหญ่ นะครับ เริ่มก่อนเลยเนาะ สาย1เส้น เส้นละ1 เมตรนะครับ ตอนนี้จับคู่กันได้ยังใครมีเศษไหม
เฮ้ย
มีเศษปะใครยังไม่มีคู่ยกมือ โอเคครบนะ
สาย PV ลักษณะนี้จะเป็นสายที่ใช้กับกระแสตรงด้านในจะเป็นฝอยพวกเราสังเกต นะครับ เวลาเราปอกสาย ให้นับจากปลายที่เป็น ฝอยนะครับมา ประมาณ1 เซนติเมตร นะครับประมาณ1 เซนติเมตร นะ ก่อนที่เราจะปอกนะครับปอกใช้ครีมตัวนี้ บางคนอาจจะใช้คัตเตอร์ก็ได้แต่ว่าคัตเตอร์ระวังหน่อยเวลาเรากดไปแรงสายด้านในมันจะขาด ฝอยเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราปอกเสร็จตัดเสร็จก็เก็บขยะไว้เป็นที่ นะครับ โดยกะโดยสายตาประมาณ1 เซนนะบางคน สายที่เคลือบ ตะกั่วเนาะเคลือบตะกั่วนะครับมันจะโผล่ขึ้นมาคุณก็นับจากปลายสายมา1 เซนติเมตร ฉนวนจะมีอยู่2ชั้น นะครับสังเกตจะมีชั้นสีแดงกับชั้นสีขาว โดยทั่วไปมันจะมีสายที่เป็นปลอกสีดำอีกเส้นหนึ่ง อีกม้วนหนึ่งนะ ก็คือเป็นแดงกับดำก็คือบวกกับลบใช่ไหม แต่เราใช้สีแดงอย่างเดียวก็ได้ อยากไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่ากลัวถ้ากลัวมันขาดก็ค่อยๆใช้รูข้างในสุดนะครับมันจะเป็นรูใหญ่สุด นะครับ มันมีครีมปอกมันขายอยู่แต่กูยังไม่ได้ซื้อนะ อันนี้มาจากบ้าน
มีอะไรด่วนไหม
นะครับเห็นไหมเพราะว่า
มีอะไรด่วนไหม
มันจะไม่กัดแน่นอนเพราะว่า รูด้านในสุด รู 2.6 ข้างในเนี่ยมันจะ เข้ากับขนาดของเส้น เส้นลวดไอ้เส้นสื่อด้านใน สื่อตัวนำนะครับได้มาละประมาณ1 เซนติเมตร นะครับ ตัวนี้จะใส่ก่อนก็ได้หรือใส่ที่หลังก็ได้ นะครับเพราะว่าถ้าเวลาเราใส่หัวเสร็จเราก็สามารถจะลอดปลอกตัวนี้ได้อยู่ นะครับ ผมจะใส่ก่อนนะ นะครับใส่เข้าไป ต่อแล้วนะ ตรงท้ายเหมือนกันทั้งสองแบบ แต่ว่าไอ้ที่ไม่เหมือนก็คือฝั่งนี้ เห็นไหม จับหน่อยอันนี้มันไหล เวลาเข้าหัวนะครับ หัวตัวนี้มันจะเป็นลักษณะ ที่เป็น โลหะสองฝั่ง เห็นไหม นะครับเป็นโลหะเป็นตัว U เพื่อนว่า มันจะเข้าได้ทั้งคุณจะเอาวางอย่างนี้ก่อนก็ได้แล้วไปจับครีมมาคีบก็ได้นะครับหรือ จะใช้ครีมแล้วสอดตัวนี้เข้าไปก็ได้ จะใช้ช่องที่ 4.0 เอ้ย 4.0 นะ 4.5 ไอ้ 6 มันใหญ่ 2.5 มันก็เล็ก นะใช้ 4.0 โดย ตัวที่เป็น ยูคว่ำเนี่ย เราให้อยู่ฝั่งที่ไม่มีเดือย ไม่มีจุดแหลมออกมา คีมมันจะมี ยังไงอ่ะเป็นเหมือนรูปปีกกา รูปปีกกาให้เอามาไว้ตรงปลายโลหะ นะครับเพราะว่าไอตัวปีกกาเนี่ยมันจะหนีบโลหะลง แล้วก็จะเป็นรูป คล้ายๆรูปหัวใจไหม ใช่ไหม ใช่ป่ะ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งบีบ เยอะนะครับ ให้ตัว หัวมันอยู่ค้างไว้ นะครับปลายมันจะอยู่ชิดกับด้านนี้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะดันสายเข้าไป เนี่ยมันค้างอยู่ แต่ถ้าอย่าคุณอย่าบีบแรงนะถ้าบีบแรงมันบีบแล้วก็หัวจะเสียเลย มาแค่นี้ มันจะเป็นแก๊ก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 ของมัน นี่นะครับเสียบไป มันจะไม่หล่นนะครับ นะครับดู มันก็จะหนีบลง นะไอตัวที่เป็นลักษณะปีกกามันจะหนีบลงหนีบตรงนี้ลงนะ จากเดิม มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับนี่ เห็นไหม มันจะหนีบลง โดยใช้ ตัวนี้มาดู
เนี่ยพ่อแล้วเนาะ
ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตัวกดลง เพราะฉะนั้นเวลาใส่ ก็คือตัวเนี้ยมันจะอยู่อย่างนี้ นี่จะยัดเข้าไปอย่างนี้ เนาะ ต่างฝั่งก็ต้องดึงแต่ยังไม่หนีบนะถ้าหนีบมีเสียนะ ผมยังไม่หนีบ อันนี้มันจะอยู่บริเวณนี้ มันจะอยู่อย่างนี้ กดไปสุดมันถึงจะคลายออก
ตายเลย
นี่ เห็นไหม อันเนี้ยดันมาให้เลยตรงนี้มาเพราะว่าสายเราก็จะได้ดันเข้ามาวางตรงนี้อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย อ๋อมันก็จะแปลงกลายเป็นลักษณะนี้ ลองดึงแล้วต่อไหม พอแล้วเดี๋ยวมันจะออก พอแล้วยอมนะครับได้เสร็จอันนี้จะใส่ที่หลังก็ได้อย่างที่บอกเมื่อกี้ อ๋อ เมื่อกี้ครูใส่ไปก่อนใช่ไหม มันก็จะหล่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอุปกรณ์มี3อันนะห้ามหาย ห้ามตกหล่น
มันไม่ค่อยพอ
เห็นไหม จะเข้าหัวก่อนก็ได้ แล้วถึงใส่ก็ได้ นะครับ เนี่ย นี่ก็ได้ นะครับ เข้าก่อนก็ได้ แล้วจับไว้อย่าให้มันไหล เอาตัวนี้มานะครับ เพราะว่ากรณีที่เราเข้าหัวอีกฝั่งหนึ่งตัวเนี้ยจะต้องมาก่อน เนาะไม่งั้นมันจะเข้าไม่ได้ เสียบฝั่งด้านหลังนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะต้องดันตัวเนี้ยแล้วก็มาหมุน ไม่ยากนะครับ ดันเข้ามาเนาะ แล้วฟังเสียงนะครับเงียบนะห้ามหายใจ นะ1 2 3ดีไหมแกะหนึ่ง ครับ มันก็จะมาอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมครับ โอเคไหม มันจะลอยขึ้นมานิดนึงแล้วมันจะอยู่ตรงกลาง แล้ว ดันตัวนี้เข้ามานะครับ หมุนนิดนึง แล้ว อุปกรณ์เรา ต่อมา อันนี้จะเป็นอันนี้ตัวจับฝั่งนี้จับเฉยๆ ฝั่งนี้จับเราจะหมุนฝั่งนี้ จับ เอาตรงกลางเนี่ยเข้ามาล็อกนี้ มือซ้ายจับ นะ แล้วแต่มือขวาก็ได้ไม่ห้าม จับสลับได้ไหม ได้ไหมอย่างนี้อย่างนี้ ได้ไม่ยาก ไม่เมื่อยโอเคนะ
มุมรัก
ครับอันนี้จับไว้แล้วเนี่ยก็ มาใช้หมุนนะครับ ใครถนัดไงก็ได้แล้วแต่ หมุนไปเรื่อยๆ มันจะดังแก๊กๆสัก2 ครั้งก็พอ มันจะหมุนไปเรื่อยนะครับมันยังไม่เข้าเพราะว่าอันนี้มันยังห่างกันอยู่เห็นไหม ใครที่ยังไม่ได้เข้าอย่าเพิ่งหมุนเล่นนะครับเดี๋ยวมันจะติดแล้วก็หัวจะเสียไปเลย เดี๋ยวนะแป๊บนึง มันยังไม่สนิท โอเคได้ละ โอเคไหม อีกฝั่งก็เข้าเหมือนกันนะครับแต่ว่า เดือยคนละอย่างนะครับมันเล็กอุปกรณ์บางอย่างมันตกแล้วระวังด้วย เนาะ อ่ะเส้นนี้อ่ะใครจะทำต่ออีกฝั่งหนึ่ง
อ่ะอันนี้ฝั่งตัวเมียอ่ะมาเอาอีกอันหนึ่ง
มีคู่หรือยังคู่ไปคู่คุณ
อันนี้ฝั่งตัว เมียอันนี้ฝั่ง
ให้ครูไปเตยแล้วทำอีกฝั่งแล้วก็อ๋อมีคู่กันหมดแล้วนะไม่มีเศษ ไม่มีเศษก็เอาไว้นะ
อ๋อมีคู่หมดแล้ว
มีคู่แล้วอ่ะ
อ่ะงั้นก็เดี๋ยวมารับอุปกรณ์
อุปกรณ์มันก็มีชุดเดียว เนาะ อย่าหยิบไปเกินนะ
ก็หนึ่งคู่ก็หยิบไป ฝั่งอย่างละอันอ่ะ
เอาเต้ยพูดอย่างเงี้ย
ค่อยๆ
คู่
จริงเหรอ